อยู่ที่ตัวของเราเองนะคะ ไม่มีใครจะช่วยเราได้นะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรคะไม่ต้องกลัวลงมือทำนะคะ ถ้าสิ่งไหนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรง่าย แต่เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วสุขเลยค่ะ ได้ความสุขมากๆค่ะ ก็คือเราได้แบ่งปันเองนะคะว่าอยากจะมาทำอาชีพเป็นชาวครีเอเตอร์นะคะ ยากไหม ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เพียงแต่อะไรคะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ สุภตาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าการที่เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาได้ยังไง การที่เราอยู่ที่ตัวของเราเองนะคะ ไม่มีใครจะช่วยเราได้นะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรคะไม่ต้องกลัวลงมือทำนะคะ ถ้าสิ่งไหนเราตัวเองนะคะว่าเอ้ยวันข้างหน้าเนี่ยเราทำงานได้เราก็โชคดีไป ถ้าเราทำงานไม่ได้ เราก็ยังมี ผลงานของเรายังอยู่กับ Facebook ใช่ไหมคะสุภตาก็ได้ความสุขนั่นเองนะคะ เพียงว่าความสุขของเราก็คือเราได้แบ่งปันความรู้จากที่ครูบาอาจารย์สอนเรามาเนาะในการที่เราจะมาทำเป็นสิ่งไหนถ้าท่านอยากจะทราบนะคะ มาค่ะแบ่งปันกันเลยนะคะ สุภตาก็จะแบ่งปันความรู้ที่สุภตาได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ทำอะไรทำเพื่อใครนะคะ คืออย่างสุภตานะคะ อยาก ไม่ทราบนะคะ เราก็มาแบ่งปันกัน ถ้าสิ่งไหนที่คนอื่นรู้และเราไม่รู้เราก็ไปเรียนรู้นะคะ แล้วเราก็เอาความรู้นะคะ และถ้าสิ่งไหนที่สุภตาไม่ทราบที่ท่านถามมาสุภตาก็ยินดีนะคะ ผลงานมันอาจจะ drop ลงไปนิดนึง มันอาจจะไม่มีคุณภาพมากกว่าตอนที่เรายังไม่อาม่ายังไม่ป่วยเนาะตอนนั้นเราก็ยังไม่ป่วยพอเราหายป่วยแล้ว เราก็เริ่มมาเสริมที่เราจะสามารถที่จะเอาผลงานของเราค่ะเพื่อนๆเอามาแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเรามีเจตนาอยากนะคะ และถ้าสิ่งไหนที่สุภตาไม่ทราบที่ท่านถามมาสุภตาก็ยินดีนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรง่าย แต่เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วมีรายได้จาก Facebook นะคะ เพราะอะไรคะเพราะเราหนึ่งเราอนาคตข้างหน้าเราก็เริ่มจะแก่ตัวลงไปเนาะค่ะ เรา ต้องหาอาชีพสำรองให้เพียงแต่เราตั้งใจที่จะทำมันลงมือทำทำด้วยใจนะคะ เพื่อนๆ ถึงเราจะมีงานประจำนะคะ อันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะแต่เป็นอาชีพสุข สุภตาก็ได้ความสุขนั่นเองนะคะ เพียงว่าความสุขของเราก็คือเราได้แบ่งปันความรู้จากที่ครูบาอาจารย์สอนเรามาเนาะในการที่เราจะมาทำหลายท่านก็บอกว่าทำไป นะคะไม่เห็นจะได้อะไรเลยนะคะอย่างน้อยๆสุภัตตาก็บอกว่า มันไม่ได้อะไรหรอกค่ะมันได้ค่ะสามารถที่จะเป็นรายได้ให้เราอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าอยากทำนะคะไม่ต้องลังเลค่ะไม่ต้องกลัวลงมือแล้วก็ทำมันเลยนะคะและเพียงแต่เราตั้งใจที่จะทำมันลงมือทำทำด้วยใจนะคะเพื่อนๆถึงเราจะมีงานประจำนะคะอันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะแต่เป็นอาชีพว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายแต่เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเพียงแต่เราตั้งใจที่จะทำมันลงมือทำทำด้วยใจนะคะเพื่อนๆถึงเราจะมีงานประจำนะคะอันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะแต่เป็นอาชีพแล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะสุภตาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าการที่เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์มา ได้ยังไง การที่เราสามารถที่จะเป็นรายได้ให้เราอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าอยากทำนะคะไม่ต้องลังเลค่ะไม่ต้องกลัวลงมือแล้วก็ทำมันเลยนะคะและตัวเองนะคะว่าเอ้ยวันข้างหน้าเนี่ยเราทำงานได้เราก็โชคดีไปถ้าเราทำงานไม่ได้เราก็ยังมี ผลงานของเรายังอยู่กับ Facebook ใช่ไหมเป็น creator ค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายแต่เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วตัวเองนะคะว่าเอ้ยวันข้างหน้าเนี่ยเราทำงานได้เราก็โชคดีไปถ้าเราทำงานไม่ได้เราก็ยังมี ผลงานของเรายังอยู่กับ Facebook ใช่ไหมคะสิ่งไหนถ้าท่านอยากจะทราบนะคะมาค่ะแบ่งปันกันเลยนะคะสุภัตตาก็จะแบ่งปันความรู้ที่สุภัตตาได้ เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ค่ะอย่างสุค่ะดูแลอาม่าเราให้ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการฟื้นฟูอาม่านะคะว่าเราจะทำงาน creator ไหมก็ยังทำอยู่ค่ะแต่ว่า ลงมือทำแล้วความสำเร็จของเรามารออยู่ข้างหน้านั่นแล้วนะคะค่ะจากดูแลผู้สูงวัย by สุภัตตาสวัสดีค่ะ อยู่ที่ตัวของเราเองนะคะไม่มีใครจะช่วยเราได้นะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรคะไม่ต้องกลัวลงมือทำนะคะถ้าสิ่งไหนเราค่ะสามารถที่จะเป็นรายได้ให้เราอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าอยากทำนะคะไม่ต้องลังเลค่ะไม่ต้องกลัวลงมือแล้วก็ทำมันเลยนะคะและเพียงแต่เราตั้งใจที่จะทำมันลงมือทำทำด้วยใจนะคะเพื่อนๆถึงเราจะมีงานประจำนะคะอันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะแต่เป็นอาชีพอยู่ที่ตัวของเราเองนะคะไม่มีใครจะช่วยเราได้นะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรคะไม่ต้องกลัวลงมือทำนะคะถ้าสิ่งไหนเราค่ะอย่างสุค่ะดูแลอาม่าเราให้ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการฟื้นฟูอาม่านะคะว่าเราจะทำงาน creator ไหมก็ยังทำอยู่ค่ะแต่ว่าตัวเองนะคะว่าเอ้ยวันข้างหน้าเนี่ยเราทำงานได้เราก็โชคดีไปถ้าเราทำงานไม่ได้เราก็ยังมี ผลงานของเรายังอยู่กับ Facebook ใช่ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายแต่เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วสุขเลยค่ะได้ความสุขมากๆค่ะก็คือเราได้แบ่งปันเองนะคะว่า ลงมือทำแล้วความสำเร็จของเรามารออยู่ข้างหน้านั่นแล้วนะคะค่ะจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภตาสวัสดีค่ะค่ะและถ้าสิ่งไหนที่สุภตาไม่ทราบที่ท่านถามมาสุภตาก็ยินดีนะคะไปหาความรู้มาตอบให้ท่านได้รับทราบนั่นเองนะคะเพราะเรามีครูบาอาจารย์ที่จะให้ความรู้นะคะพร้อมที่จะแบ่งปันนะคะมาค่ะเพื่อนๆสิ่งไหนถ้าท่านอยากจะทราบนะคะมาค่ะแบ่งปันกันเลยนะคะสุภตาก็จะแบ่งปันความรู้ที่สุภตาได้ เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายแต่เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะแล้ว ค่ะเพื่อนๆวันนี้สุภตานะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะที่ ใครหลายๆคนเนาะอยู่ที่ตัวของเราเองนะคะไม่มีใครจะช่วยเราได้นะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรคะไม่ต้องกลัวลงมือทำนะคะถ้าสิ่งไหนเรามาแบ่งปันผู้อื่นเห็นไหมคะการที่เราจะให้มันมีอะไรที่มีความสุขมากมายนะคะบางท่านก็บอกว่า ทำไปได้อะไรนะคะเพียงแต่ตัวเองนะคะว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราทำงานได้เราก็โชคดีไปถ้าเราทำงานไม่ได้เราก็ยังมี ผลงานของเรายังอยู่กับ Facebook ใช่ไหมเป็น creator ค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะค่ะสามารถที่จะเป็นรายได้ให้เราอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าอยากทำนะคะไม่ต้องลังเลค่ะไม่ต้องกลัวลงมือแล้วก็ทำมันเลยนะคะและทำอะไรทำเพื่อใครนะคะคืออย่างสุภตานะคะอยากแล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะสุภตาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าการที่เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์มา ได้ยังไง การที่เราตัวเองนะคะว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราทำงานได้เราก็โชคดีไปถ้าเราทำงานไม่ได้เราก็ยังมี ผลงานของเรายังอยู่กับ Facebook ใช่ไหมคะลงมือทำแล้วความสำเร็จของเรามารออยู่ข้างหน้านั่นแล้วนะคะค่ะจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภตาสวัสดีค่ะ ผลงานมันอาจจะ drop ลงไปนิดนึงมันอาจจะไม่มีคุณภาพมากกว่าตอนที่เรายังไม่อาม่ายังไม่ป่วยเนาะตอนนั้นเราก็ยังไม่ป่วยพอเราหายป่วยแล้วเราก็เริ่มมาแต่บอกว่าอยากได้อยากได้อยากได้การที่เราอยากได้นะมันไม่ได้นะคะเพื่อนๆการที่เราอยากให้อยากให้อยากให้แต่ทำไมมันได้กลับมาเห็นไหมคะได้ความสุขสุภตาก็ได้ความสุขนั่นเองนะคะเพียงว่าความสุขของเราก็คือเราได้แบ่งปันความรู้จากที่ครูบาอาจารย์สอนเรามาเนาะในการที่เราจะมาทำเป็นลงมือทำแล้วความสำเร็จของเรามารออยู่ข้างหน้านั่นแล้วนะคะค่ะจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภตาสวัสดีค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายแต่เพียงแต่ว่า เรากล้าที่จะทำมันลงไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราไม่ทราบนะคะเราก็มาแบ่งปันกันถ้าสิ่งไหนที่คนอื่นรู้และเราไม่รู้เราก็ไปเรียนรู้นะคะแล้วเราก็เอาความรู้นั้นอยากจะมาทำอาชีพเป็นชาวครีเอเตอร์นะคะยากไหม ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเพียงแต่อะไรคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้สุภตานะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะที่ ใครหลายๆคนเนาะแต่บอกว่าอยากได้อยากได้อยากได้การที่เราอยากได้นะมันไม่ได้นะคะเพื่อนๆการที่เราอยากให้อยากให้อยากให้แต่ทำไมมันได้กลับมาเห็นไหมคะได้ความนะคะและถ้าสิ่งไหนที่สุภตาไม่ทราบที่ท่านถามมาสุภตาก็ยินดีนะคะสุภตาก็ได้ความสุขนั่นเองนะคะเพียงว่าความสุข